สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ หน้าร้อน หน้าแล้ง ไม่ว่าต้นพืชที่ปลูกในกระถาง หรือต้นพืชที่ปลูกลงดินนะครับ ส่วนมากจะเหี่ยวเฉา แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางแก้ไขแบบง่ายๆเลยครับ ถ้าที่บ้านเรามีโอ่งมีไหแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นทรงยาวหรือทรงป้อมๆแบบนี้นะครับ เรานำมาแก้ปัญหาต้นพืชที่เหี่ยวเฉาในหน้าแล้งได้แบบง่ายๆเลยครับ ต้นพืชเราจะไม่เหี่ยวเฉาอีกต่อไป ไม่ว่าเราจะลืมรดน้ำหลายวัน หรือเราจะรดน้ำต้นพืชทุกวัน โอ่งไหพวกนี้นะครับ ช่วยต้นพืชเรางามได้ ติดดอกออกผลได้ในหน้าแล้ง ไม่มีการเหี่ยวเฉาเลยครับ เดี๋ยวตามมาดู โอ่งไหพวกนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ใส่น้ำด้านใน จะไม่มีประโยชน์ต่อต้นพืช แต่เมื่อเราใส่น้ำไปแล้ว ต้นพืชจะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาและงามได้เลยครับ ดูสิครับ ต้นพืชภายในบ้านผมนะครับ งามในหน้าแล้งได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ วิธีการใช้โอ่งไหในหน้าแล้งกับต้นพืชกันเลยครับ โอ่งหรือว่าไหนะครับ ถ้าเราไว้ด้านนอกแบบนี้ ต้นพืชเราก็จะไม่งามแบบนี้นะครับ แต่ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางในการใช้ไหครับ เพื่อทำให้ต้นพืชงามได้ในหน้าแล้ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมทำอย่างไร มาดูต้นพืชที่ผมปลูกลงกระถางนะครับกอนี้ สำหรับโอ่งและไหนะครับ ที่เราใช้เราจะใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยครับ และใช้ได้แต่ต้นพืชกระถางแบบนี้นะครับ และต้นพืชที่ปลูกลงดินเลยครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู เห็นไหมครับ กระถางที่อยู่ในแปลงต้นพืชเห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะปลูกลงดิน หรือเราจะปลูกในกระถางแบบนี้ ถ้าเราใส่โอ่งไม่ว่าจะเป็นใบเล็กใบใหญ่ เราก็ใส่ไว้ตรงกลางแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ น้ำจะขังอยู่ด้านในเห็นไหมครับ เมื่อเรารดน้ำต้นพืชนะครับ น้ำก็จะลงไปสู่ตรงนี้ครับ และตรงบริเวณด้านนอกนี้นะครับ จะชุ่มชื้นและเย็นอยู่ตลอดเวลา จึงทำให้ต้นพืชเรานะครับ งามได้แบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ และคลิปนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับนำเสนอวิธีการแก้ปัญหานะครับ ต้นพืชนะครับ เหี่ยวเฉาในหน้าแล้งด้วยโอ่งหนึ่งใบ ต่อต้นพืชหนึ่งต้น หรือต้นพืชหนึ่งกระถาง ถ้าเราปลูกลงกระถางหรือว่าปลูกในวงแบบนี้นะครับนี่ครับ ต้นพืชเรางามได้ตลอดเวลา เราจะลืมรดน้ำต้นพืช 7 วัน หรือ 1 อาทิตย์นะครับ ต้นพืชเราก็ยังงามได้ เพราะว่าโอ่งพวกนี้นะครับ มีความเย็นเก็บความเย็นได้ และจะทำให้ต้นพืชเรานะครับ ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ ในการใช้กระถาง1ใบหรือโอ่ง1ใบแบบนี้นะครับนำมาวางไว้ที่โคนต้นพืชโดยการขุดดินครับ และนำโอ่งแบบนี้นะครับ ฝังลงไปในดินที่โคนต้นพืช ไม่ว่าเราจะปลูกต้นพืชลงกระถางแบบนี้ หรือเราจะปลูกต้นพืชลงดินนะครับ ต้นพืชหรือว่าต้นไม้ของเราจะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าน้ำที่อยู่ในโอ่งจะเกิดความเย็น ต้นไม้ของเราก็จะชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ และคลิปนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ เมื่อเรานำน้ำนะครับ เทใส่ลงไปในนี้ โอ่งไหนะครับ ซึ่งเป็นดิน หรือจะเป็นกระเบื้องก็ได้นะครับ โอ่งไหพวกนี้ส่วนมากจะเก็บความเย็นได้ดีมาก เมื่อเรานำนะครับ ไปวางไว้โคนต้นพืชหรือเราขุดลงดินนะครับนำโอ่งแบบนี้ไปฝังลงดิน โอ่งพวกนี้นะครับจะมีความเย็นมาก ต้นพืชเราก็จะงามได้ เพราะว่าได้รับความชุ่มชื้นจากโอ่งนั่นเองครับ ในวันนี้นะครับ ผมได้แนะนำวิธีการใช้โอ่งแบบนี้นะครับ นำมาฝังลงดินแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ต้นพืชเราก็จะได้รับความเย็น ความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาครับทำให้ต้นพืชเรางามได้ครับ ในหน้าแล้งแบบนี้ เราไม่ต้องกลัวต้นพืชเราเหี่ยวเฉาเลยครับ เราเพียงใช้โอ่งแบบนี้ ใช้ได้กับพืชกระถางและพืชที่ปลูกลงดินเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรารดน้ำต้นพืชเมื่อใดนะครับ น้ำจะลงสู่โอ่งแบบนี้ หรือว่ากระถางก็ได้ครับ เห็นไหมครับ ความเย็นก็จะขังอยู่ในนี้ครับ ทำให้ต้นพืชเรางามได้แบบนี้เลยครับ นี่เป็นแนวทางดีๆครับทำให้ต้นพืชไม่เหี่ยวเฉาในหน้าแล้งนั่นเองครับ